ท้องเสีย
ผอมมาก สวยมาก
ท้อง
จริงเปล่า กูบอกว่าวันนี้กูกับมึงอะอยู่ตรงนี้วิวสวยมากมองไปตรงนู้น แต่อีก สองปี เราไม่ยืนตรงนี้นะ เราจะซื้อเขาลูกนู้นแล้วมองกลับมา
ซื้อเขาทำไมล่ะคะ
จะให้ซื้อเราเลย
ทำไม <laughs>
นั่งให้ดีนั่งให้ดีของใครเอ่ยของใครเอ่ย ของใครจ้าของใครจ้า ของใครจ้า ของใครจ้า หืม